สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูโดนัทอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของหน่วยฝนนะคะ ซึ่งหน่วยฝนเนี่ยจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเนี่ย เราจะต้องมาเช็คอารมณ์ความรู้สึกกันหน่อยว่าเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ How are you feeling today นะคะ วันนี้เด็กรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย มีความสุขไหมคะที่จะได้เรียนในวันนี้ แล้วก็อยากรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะได้เรียนอะไรบ้างถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูกันเลย เด็กๆเคยฟังเพลงมาไหมคะ เพลงเนี่ยก็จะมีหลายๆแบบเลยใช่ไหมคะ แต่วันนี้คุณครูมีหนึ่งเพลงค่ะ มานำเสนอให้เด็กๆฟัง ไม่รู้ว่าเด็กๆเคยฟังมาหรือยังนะคะ เพลงนี้มีชื่อเพลงว่าเพลงหลบฝนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะร้องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย ฝนเพียงเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดเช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 ย เป็นยังไงบ้างคะ เคยฟังไหมคะเพลงนี้เพลงนี้ก็ร้องไม่ยากเลยนะคะ ท่อนแรกก็จะร้องว่า ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆสามารถร้องตามคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไป เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย ฝนเพียงเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ย ฝนเพียงเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ย ฮัดเชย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  ร้องไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพลงนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลงหลบฝน ทีนี้มาดูท่าทางนะคะ เด็กๆสามารถใส่ท่าทางได้ตามอิสระเลย แต่วันนี้คุณครูจะใส่ท่าทางประมาณนี้ ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย ฝนเพียงเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ย ฝนเพียงเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ย ฮัดเชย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  จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเพลงหลบฝนต่อไปเราไปดู อะไรเราไปดูกันเลย สำหรับในหัวข้อนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องวัฏจักรการเกิดฝน เด็กๆทราบไหมคะว่า ฝนเนี่ยเกิดมาได้ยังไง ทำไมฝนมันถึงตกลงมา เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาให้เด็กๆเนี่ยมารู้จักกับฝนกันนะคะ อย่างแรกเลยเด็กๆเห็นไหมคะ ข้างบนมีอะไร มีดวงอาทิตย์นะคะที่ให้ความร้อน ดวงอาทิตย์เนี่ยให้ความร้อนใช่ไหมคะ ดวงอาทิตย์ก็ส่งแสงเนี่ยลงมาที่แม่น้ำทะเล มาเจอกับดินต้นไม้น้ำนะคะ ซึ่งพอความร้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ยลงมาที่น้ำหรือที่ทะเลเนี่ยนะคะ มันก็จะสะท้อนความร้อนหรือว่าระเหยเป็นไอเนี่ยขึ้นไปที่ก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆที่เป็นสีขาวๆนี่แหละที่เราเคยเห็นน่ะ พอความร้อนมันขึ้นไปมันก็รวมตัวกลายเป็นก้อนเมฆใช่ไหมคะ พอรวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆเนี่ย ก็ยังเป็นก้อนเมฆธรรมดา แต่ถ้ารวมกันเป็นก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆ พอรวมกันมากๆ ไอน้ำลอยขึ้นไปมากๆ ความร้อนส่งมาเยอะ ไอน้ำลอยระเหยขึ้นไปเยอะ ทำให้ก้อนเมฆเนี่ยรวมตัวกันเป็นกลุ่มสีดำ พอมันเยอะมากขึ้นมากขึ้น กลายเป็นสีดำ พอมันกลายเป็นสีดำ เด็กๆพอจะเดาได้ไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใช่แล้ว พอก้อนเมฆเริ่มรวมตัวกลายเป็นสีดำเนี่ย มันก็จะเกิดปรากฏการณ์ฝนตกนั่นเอง แล้วพอฝนตกลงมา ฝนตกลงไปที่ไหน ก็ลงมาที่พื้นดิน ที่ภูเขาต้นไม้ต่างๆ ต้นไม้ภูเขาที่มันอยู่สูงๆ มันก็ไหลๆๆลงมาในแม่น้ำ มันก็เกิด เป็นวัฏจักรวนเวียนอยู่อย่างนี้ พอตกลงมาในน้ำ ดวงอาทิตย์ส่งลงมาที่น้ำ น้ำก็ระเหยเป็นไอขึ้นไปบนท้องฟ้ารวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ พอรวมตัวเป็นก้อนเมฆเยอะๆเข้า ทำให้เกิดปรากฏการณ์ฝนตกขึ้นมานั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลองทบทวนอีกทีนึงนะคะ พร้อมกับคุณครู อย่างแรกเลย ดวงอาทิตย์ส่องลงมา กระทบกับผิวน้ำ ทำให้เกิดความร้อน ไอน้ำ ระเหยขึ้นไปบนท้องฟ้า รวมกลุ่มกันเป็นก้อนเมฆ รวมกลุ่มกันมากขึ้นมากขึ้น จนเป็นก้อนเมฆสีดำๆ แล้วก็เกิดปรากฏการณ์ฝนตกนั่นเองค่ะ นี่แหละ เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าทำไมฝนถึงตก ทีนี้เราไปดูเรื่องต่อไปกันเลย หลังจากที่เราเนี่ยได้ทราบแล้วนะคะว่าฝนเนี่ยทำไมถึงตกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับฝนอีกนั่นก็คือ อุปกรณ์ป้องกันฝน เด็กๆรู้ไหมคะว่าเวลาที่ฝนตกเนี่ยเราควรจะปฏิบัติตัวยังไง อย่างแรกเลยเราต้องสวมเสื้อกันฝนใช่ไหมคะ เวลาออกไปข้างนอกเนี่ย เราจะได้ไม่เปียก แล้วก็ไม่ทำให้เราเนี่ยเป็นหวัดด้วย เพราะว่าเวลาที่ฝนโดนเราเนี่ยอาจจะทำให้เราเป็นหวัดได้ ต่อมาชิ้นที่2ที่ครูจะพามารู้จักก็คือรองเท้าบูทรองเท้าบูทก็คือรองเท้าที่เป็นลักษณะมีการหุ้มทั้งตั้งแต่เท้าขึ้นมาบนข้อเท้าเลยรองเท้าบูทเนี่ยจะกันไม่ให้เราเนี่ยสัมผัสกับน้ำโดยตรงนะคะ ก็จะไม่เปียกฝนเลย อีกอย่างหนึ่งที่เรามักจะเห็นได้บ่อยๆเลยนั่นก็คือร่ม ซึ่งร่มเนี่ยสามารถกันทั้งได้แดดแล้วก็กันทั้งฝนและแดดได้เลย เพราะฉะนั้นเด็กๆทราบแล้วว่าวิธีการป้องกันตัวเองเนี่ยไม่ให้เปียกฝนเนี่ยทำได้ยังไงใช่ไหมคะ เรามาทบทวนซิ อย่างแรกก็คือเสื้อกันฝน อย่างที่2ก็คือรองเท้าบูท แล้วก็อย่างที่3ก็คือร่ม เด็กๆลองสังเกตซิว่า เสื้อกันฝนมีสีอะไรเด็กๆรู้ไหมเอ่ย เสื้อกันฝนสีเหลืองนะคะ ต่อไปดูรองเท้าบูท เด็กๆรู้จักไหมว่ารองเท้าบูทที่คุณครูนำมาให้ดูเนี่ยสีอะไร รองเท้าบูทมีสีแดง และอย่างที่3ก็คือร่ม ร่มมีสีอะไรคะ มีสีฟ้า ถ้าเด็กๆตอบได้ทั้ง3ข้อนี้แปลว่าเด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ ที่เด็กๆเรียนรู้แล้วก็จดจำสีได้ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าฝนเกิดยังไง รู้วิธีการป้องกันแล้ว ไปดูซิว่าครูจะนำอะไรมาให้เด็กๆรู้อีก สำหรับเนื้อเรื่องในเรื่องนี้นั่นก็คือโรคที่เกิดในช่วงฤดูฝน เดี๋ยวคุณครูจะได้พามาให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักกับโรคต่างๆที่เกิดในช่วงฤดูฝนนะคะ โรคแรกเลย เด็กๆอาจจะคุ้นเคย อาจจะเคย บางคนอาจจะเคยเป็น หรือบางคนอาจจะมีคนในครอบครัวเนี่ยที่เคยได้สัมผัสหรือเป็นมาแล้วนั่นก็คือโรคไข้เลือดออก ทำไมถึงเกิดในช่วงฤดูฝน เพราะว่ายุงเนี่ยมักจะวางไข่ในที่มีน้ำขัง เพราะฉะนั้นในช่วงหน้าฝนถ้าเด็กๆเห็นที่ไหนมีน้ำขังเด็กๆควรจะไปเอาน้ำออกมาให้หมดเลย เพราะว่าอาจจะเกิดทำให้ยุงเนี่ยไปวางไข่ ซึ่งถ้ายุงตัวนั้นน่ะมีเชื้อพาหะของไข้เลือดออกเนี่ยก็ถ้ามากัดนักเรียนเนี่ยอาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยเป็นไข้เลือดออกได้ อาจอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังแล้วก็ดูแลตัวเองด้วย ต่อไปเชื้อไวรัส เชื้อไวรัสเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวตรงที่มีหลากหลายสายพันธุ์ อย่างที่เราอาจจะเคยเป็นและได้รู้จักก็คือไข้หวัดธรรมดา ไข้หวัดใหญ่ แล้วก็ที่ระบาดอยู่ตอนนี้เลยก็คือเชื้อโควิด-19 นี้ก็เกิดจากไวรัสเหมือนกัน ยิ่งมากับช่วงหน้าฝนแบบนี้ด้วยเด็กๆจะต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ต่อไปโรคที่3นั่นก็คือโรคฉี่หนู เด็กๆรู้จักโรคฉี่หนูไหมคะอาจจะบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินแต่เด็กๆจะต้องรู้เอาไว้นะคะว่าโรคฉี่หนูเนี่ยก็อันตรายเหมือนกัน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าโรคฉี่หนูมันมาจากยังไง แล้วเราจะติดไหมนั่นก็คือส่วนหนึ่งถ้าเด็กๆมีแผลที่เท้าแล้วเด็กๆเนี่ยไปเหยียบย่ำน้ำที่มันสกปรกแล้วบังเอิญมีฉี่หนูปนเปื้อนอยู่เนี่ยก็อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยติดเชื้อแล้วก็อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยป่วยได้เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดฝนตกน้ำขังเด็กๆควรจะสวมรองเท้าบูทหรือว่าไม่ควรลงไปในที่น้ำขังหลีกเลี่ยงการไปในที่น้ำขังนะคะ ก็จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ไม่เป็นอันตรายนะคะต่อไปโรคที่4โรคนี้ก็คือโรคมือเท้าปากอันนี้ก็เกิดได้ในวัยเด็กๆเนี่ยเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆควรจะป้องกันแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะเพื่อที่จะไม่ได้เกิดเป็นหนักขึ้นมาเนี่ย อาจจะต้องลำบากนิดนึงเพราะฉะนั้นเด็กๆควรจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี จากที่เด็กๆเนี่ยได้รู้เกี่ยวกับโรคต่างๆแล้วนะคะทีนี้เราก็มาเรียนรู้วิธีการดูแลตนเองนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการสวมแมสหรือว่าสวมหน้ากากอนามัยนะคะเราควรที่จะสวมหน้ากากอนามัยเนี่ย ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งหรือทุกครั้งที่ออกไปข้างนอกนะคะเพื่อไม่เป็นการกระจายเชื้อแล้วก็ไม่เป็นการรับเชื้อเข้ามาในตนเองนะคะต่อไปก็คือการล้างมือบ่อยๆทุกครั้งที่เด็กๆเนี่ยสัมผัสหรือจับอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยควรที่จะล้างมือโดยเฉพาะก่อนรับประทานอาหารนะคะ ต่อไปก็คือการฉีดแอลกอฮอล์ก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคนะคะ อันนี้ก็ควรที่จะฉีดทุกครั้งหลังจากที่สัมผัสสิ่งของหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต่อไปก็คือการออกกำลังกายนั่นเองถ้าเด็กๆออกกำลังกายเด็กๆก็จะมีร่างกายแข็งแรงมีภูมิต้านทานที่สูงเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะไม่ค่อยป่วยนะคะเราก็จะ เป็นเด็กที่แข็งแรงสุขภาพดี อย่างสุดท้ายเลยนั่นก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์โดยเฉพาะผักและผลไม้ที่มีวิตามินต่างๆเนี่ยที่ช่วยบำรุงร่างกายของเราที่ทำให้เราเนี่ย ไม่ต้องป่วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆควรที่จะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะในเรื่องต่างๆที่คุณครูได้บอกไป ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยฝนนะคะที่คุณครูได้มาให้ความรู้ในวันนี้ไม่รู้ว่าเด็กๆเนี่ยตั้งใจฟังหรือเปล่าแต่ว่าคุณครูเนี่ยตั้งใจให้ความรู้แล้วก็ตั้งใจ สร้าง งานชิ้นนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจได้ง่ายๆนะคะ ก็ก่อนที่เราจะจบกันไปในหน่วยนี้เนี่ยคุณครูก็อยากให้เด็กๆเนี่ยตั้งใจทำงานที่คุณครูได้ส่งไปให้นะคะไม่ว่าจะเป็นการระบายสีหรือว่าการเขียนพยัญชนะไทยให้สวยๆเนี่ย มันก็ถ้าใครทำได้สวยคุณครูก็จะให้ดาวไปเลย3ดาวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆจะต้องตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ ไว้พบกับ Krudonut ได้ใหม่ในหน่วยถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย